โอ้ ร่วงเต็มต้นเลย โอ้โหเนี่ยดอกแคนานะครับนี่ดอกแคนา ร่วงเต็มต้นเลยเช้าๆก็จะเจอแบบนี้แหละถ้าใคร ไม่ได้เก็บไป บางอันก็ยังอยู่บนต้นอยู่เลยร่วงลงมา มันจะบานช่วง ใกล้สว่างแล้วก็จะหล่นนะฮะเต็มต้นเลยเห็นไหม นี่ต้นใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย บางที่เนี่ยได้แย่งกันเก็บ นะเพราะดอกแคนานี่มันกินได้นะครับเป็นดอกไม้กินได้ ต้นใหญ่มากเลย กลางวันนี่จะไม่เห็นดอกมันหรอกกลางวัน เห็นไหมนี่กลางวันมันจะเป็นอย่างนี้ ดอกจะแบบนี้ เป็นดอกตูมๆอยู่นะครับช่วงหัวค่ำก็ยังไม่เจอ แต่จะเจอช่วง สว่าง เห็นไหมพอมันสว่างมันก็จะบานแล้วมันก็จะร่วง นะครับนี่ดอกนี่เก็บไปล้างน้ำสักหน่อยกินสดก็ได้ หรือจะ ลวกจิ้มน้ำพริก แหมคนอีสานเรา กินได้ทุกอย่างนี่แต่มันเป็นดอกไม้กินได้นะดอกแคนานะครับนี่ต้นอย่างนี้นะ ไม่ใช่แคบ้านนะแคนาเขาเรียกว่าต้นแคนานะครับ นี่บางอันก็ยังอยู่บนต้นอยู่เลย เดี๋ยวดึงเอาหน่อย เนี่ยดอกขาวๆอย่างนี้นะครับ ลวกจิ้มน้ำพริก อร่อยนักแล นะบางที่ได้แย่งกันเก็บเลยแต่ต้นนี้ไม่มีใครเก็บเลย พอมันมีเยอะมันมีหลายต้นเนี่ยแต่ต้นนี้มันอยู่หลังบ้าน นะนี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ นี่นะครับคือต้นแคนา กลางวันมันเห็นไหมเห็นดอกมันไหมแทบจะไม่เจอนะ เจอเนี่ยอยู่กับพื้นเต็มไปหมดเลย กินได้นะครับดอกแบบนี้กินได้ขาวๆเนี่ย ลวก จิ้มน้ำพริกแต่จะมีรสชาติออกขมๆสักหน่อยนะเราก็ดึงไส้ดึงแกนกลางมันออกก่อนจะได้ไม่ขมมากนะ แคนาครับ